จังหวัดสตูล จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคล วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ในวันนี้ที่หมู่ที่ 3 บ้านไร่ทอน ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคล วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 โดยมีนาวาตรีหญิง โนสมา หลีเส็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล นายธีรพงษ์ คุ่มเคี่ยม นายอำเภอท่าแพ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 300 คนค่ะ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้มอบพันธุ์กล้าไม้โกงกางใบเล็กจำนวน 1,600 ต้น ให้แก่ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อร่วมกันปลูกในพื้นที่ 4 ไร่ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสมบูรณ์ สร้างความมั่นคงทางอาหาร และรักษาความสมดุลของธรรมชาติไว้ให้กับพี่น้องประชาชน และยังเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคล วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 อีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน นิตยา แสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน